ไอศครีม ชื่อเก๋มากเพื่อนๆ คิมหัน มะม่วงซอสกะปิเจ ดูแพ็กเกจเขาสิอ่านแล้วสะดุดตาแล้วแบบเฮ้ยอยากรู้ข้างในแล้วไส้มันจะเป็นยังไงนะคะ แท่งนี้ 25 บาทนะคะ ปกติเราเคยกินแต่มะม่วงเนาะ อันนี้สายพันธุ์คิมหันปะคะ อันนี้เราไม่เคยกินนะ ที่แบบเป็นลูกสดๆและสายพันธุ์คิมหันนะ เขาบอกว่าเป็นไอศครีมหวานเย็น สอดไส้ซอสกะปินะคะ เป็นซอสกะปิเจ น้ำลายไหลน่ะ เรามากินกันเลยนะคะ แล้วก็แบบดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ว่ามันข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะ กินแล้วนะ feel แบบ เหมือนกินมะม่วงน้ำปลาหวานแบบน้ำปลาหวานแบบรสกะปิอะค่ะ รสชาติใช่เลยอะ ไอศครีมตัวด้านนอกเนี่ยค่ะ เป็นกลิ่นมะม่วงนะคะ แล้วซอสเขาแบบเลิศมากอะอร่อยอะถูกใจมากเลยอะ เป็นซอสกะปิเจนะคะ เป็นสีเหมือนกะปิด้วยนะเพื่อนๆ เฮ้ยเขาทำได้ไงอะทึ่งอะ แบบรสชาติมันเหมือนใช่เรากินของสดเลยอะเหมือนกินมะม่วงแบบจิ้มกินกับมะม่วงน้ำพริกกะปิอะค่ะ อร่อยอะอยากลองไหมคะแล้วก็ เอ้ยเจ๋งอะ คุณคิดสูตรได้เก่งจังเลยค่ะ แล้วแบบ ของไทยอร่อยนะคะ เหมือนไหมเหมือนกินมะม่วงแล้วแบบจิ้มกับแจ่วกะปิอะค่ะ อารมณ์ feel นั้นเลยอะ โอ้อยากให้เพื่อนๆลองนะคะ เพื่อนๆต้องไปลองเขาได้นะ
เอ๊ะมีเผ็ดไหมครับ มีเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
ข้างนอกอะไอตัวสีเขียวอะค่ะ หวานชื่นใจมีรสเปรี้ยวๆ แต่ไส้ข้างในเนี่ยอุ้ยชอบอะเป็นกลิ่นกะปิเลยอะกะปิเลยอะ หวานหวานเปรี้ยวๆอุ้ยลงตัวมากเพื่อนๆ อร่อยอะ เฮ้ยอร่อยเฉยเลยอะ
เซเว่นใช่ไหมครับ
ได้มาจากเซเว่นค่ะ แต่ตอนไปซื้ออะ มีแค่แท่งสองแท่งเองนะคะเพื่อนๆ หรือแบบใครอยากลองชิมน่ะ บางทีเขาอาจจะขายดีหรือแบบมาน้อยอะไรเงี้ย บางเซเว่นก็อาจจะไม่มีอะไรเงี้ยนะคะ
ต้องตามหานะครับ
ต้องตามหาหน่อยอยากให้ลองอ่ะ
ของเราก็นานๆเจอทีนะ เราก็เพิ่งเจอเองนะ
ใช่ค่ะ
เราก็ดูเรื่อยๆอยู่นะ
ราคาก็น่ารักนะคะ 25 บาท คิมหัน แต่เป็นมะม่วงสายพันธุ์เนี่ยไม่เคยกินนะ แต่อร่อย เอามาทำไอศครีมอร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้ขออีกคำนะครับ เมื่อกี้กินไปนิดเดียว เดี๋ยวขอคำใหญ่หน่อย
ชอบอ่ะ รสชาติแบบว่า เปรี้ยวแบบสดชื่นนะคะ เป็นไอศครีมหวานเย็นนะคะ แบบ
อืม
นี่แบบ เฮ้ยอร่อยอ่ะ มันแบบเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นอ่ะ แล้วแบบเข้ากันเข้ากันอ่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆกลมกล่อม เลิศมากชอบ ถ้ามีก็จะซื้อกินซ้ำอีกค่ะ เขาคิดสูตรได้เก่งมากเลยอ่ะ
เอ๊ะแต่กินแล้วมันเป็นความรู้สึกเหมือนมันร้อนๆนิดนิดนึงนะมันเหมือนแบบแต่ไม่เผ็ดนะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นพริกไทยไม่ใช่นะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่อะค่ะ ซอสกะปิอร่อยมาก
แต่ตรงสีเขียวนี่คือ
เอ้ยแต่เราเห็นแบบเริ่มเห็นแบบ
อร่อยจริง
เหมือนมีแบบเกล็ดพริกนะคะ
ใช่ไหมครับ นี่ก็กินไปแล้วรู้สึกแบบมันร้อนมานิดนึง
รู้สึกร้อนๆเผาๆเหรอคะ แต่ไม่มีความเผ็ดนะคะเพื่อนๆแต่ไม่มีความเผ็ดแต่มันจะแบบ
ร้อนมานิดนึงใช่ใช่ครับ นะมันร้อนมาเลย
เฮ้ยเริ่มรู้สึกใช่ เริ่มแบบมีความร้อนในคอค่ะ แต่ไม่ใช่รสเผ็ด แต่เห็นเป็นสีเม็ดเล็กๆ สีแดงไม่รู้เห็นปะเนี่ยเพิ่งกัดมาแล้วเพิ่งเห็นนะคะ อร่อยต้องไปลองให้ได้นะเพื่อนๆ
แปลกดีนะครับ
กลัวมันหล่น ฮะ
แปลกดีแล้วก็มันเข้ากันเนาะ
ใช่ ไม่คิดว่ามันจะแบบ ทำเป็นไอศครีมแล้วมันจะอร่อยขนาดนี้ อร่อยอ่ะ คำสุดท้ายกินแบบ กินคำใหญ่ไปหน่อย เพื่อนๆพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าเกิดใครลองกินแล้วว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงอ่ะ อยากให้เข้ามาคุยกันได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ